สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ในรายการวาไรตี้ชี้ช่องรวยในช่วงของการสนทนานะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับคุณผู้ชมครับว่าปัจจุบันนี้เรื่องของปัญหาผิวพรรณนั้น หลายคนกำลังประสบปัญหาเพราะว่าในบ้านเรานั้นทั้งแดดร้อนแล้วก็โอ้โหต้องบอกว่าแสงแดดก็ยังมีรังสีอีกมากมายด้วยครับวันนี้ผมมีข้อมูลที่น่าสนใจพร้อมกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับท่านแรกนะครับคุณวรัชยาโชคสวัสดิ์หัวหน้าฝ่ายการตลาดจากบริษัทเบลทีโอนะครับสวัสดีครับคุณวรัชยาครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองนะครับอย่าตกใจนะครับคุณผู้ชมครับผมจะให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อนนะครับถ้าภาพสามารถซูมเข้ามาได้นะครับนี่คือแขกรับเชิญของเราท่านนี้นะครับที่จะมาพูดคุยกับเรานะครับตามที่ผมชี้ที่ลูกศรนี่เลยนะครับปากกานี่แหละครับท่านนี้แหละครับนี่คือภาพในอดีตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับถัดมาไม่ทันไรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับนี่คืออีกครั้งหนึ่งในภาพของเธอคนนี้ครับขยับขึ้นมาครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับเธอไปออกรายการทีวีชื่อดังฟรีทีวีช่องหนึ่งแล้วก็สามารถคว้ารางวัลจากการร้องเพลงมาได้สังเกตว่าผิวของเธอมีการปรับเปลี่ยนสีผิวที่สดใสมากขึ้นและสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่คือภาพล่าสุดก่อนที่คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพของเธอต่อไปนี้ตัวจริงเสียงจริงขอต้อนรับนะครับแขกรับเชิญของเราอีกหนึ่งท่านคุณธงชัยโพธิสาหานะครับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์บริษัทเบลชีโอสวัสดีครับคุณธงชัยครับ
สวัสดีค่ะ
ตกใจมากคุณรัชยาเจอคุณธงชัยสวยขนาดนี้เลยนะฮะ
โอ้โฮ ต้องบอกว่าสวยมากๆ
ครับ
นะคะ
แล้วก็ผิวขาวด้วยนะฮะอันนี้ถามความรู้สึกผู้หญิงจริงๆเลยฮะพอเราเจอผิวที่ขาวแบบนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกของผู้หญิงที่คือคือถึงแม้ว่าจะขาวแต่ก็ยังขาวน้อยกว่าเนี่ยกลุ้มใจหรือว่าคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงจะได้ขาวยังไงบ้างไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ คนที่มองเห็นนะคะ ก็จะเห็นว่าน้ำตาลเนี่ยเหมือนผู้หญิง
อ๋อ
แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใช่ เพราะว่าบาง เดินมาเนี่ยไม่มีส่วนไหนเลยที่แบบเหมือน เหมือนแบบสาวประเภทสอง หรือว่าผู้ชาย
โอ้ผิวเนียนแล้วก็ดีมากเลยนะฮะทีนี้ต้องถามนิดหนึ่งว่าเอาล่ะพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเรื่องของการดูแลรักษาผิวพรรณมันมีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับแต่จะสำคัญมากน้อยแค่ไหนอยากจะให้คุณรัชยาช่วยบอกคุณผู้ชมทราบนิดหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องของผิวเป็นส่วนสำคัญสำหรับคุณผู้หญิงมากๆ รวม รวบรวมไปถึง เอ่อ สาวประเภทสองหลายๆคนนะคะบางคนถึงขนาดจะต้องไปฉีดผิวนะคะซึ่งแบบอันตรายมาก
อ๋อ ครับ อืม
เพราะว่ารับปริมาณที่มันมากเกินไป
อ๋อ ครับ
ทำให้ผิวซีดนะคะ
ฮะ
หรือว่าเจอเจอแสงแดดทำให้ผิวหมองคล้ำเร็ว
อ๋อครับ
ค่ะ ตอนนี้วิวัฒนาการเริ่มมากขึ้นมากขึ้น มีตัวช่วยหลายตัวที่จะทำให้คุณสาวๆ
อืม
หรือว่าหลายๆคนที่อยากจะมีผิวขาวกระจ่างใส
ครับอะถ้าอย่างนั้นอยากจะทราบคำตอบนิดหนึ่งนะครับว่าตัวช่วยที่ว่านั้นเนี่ยเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยคือตัวช่วยตัวไหนเอ่ย
ค่ะ ด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นสินค้าจากบริษัทเบลทีโอนะคะกับเบลลี่ไวท์เพอร์เฟค
อ๋อครับ ครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ นี่เลยกระปุกสีชมพูเลย
กระปุกนี้ ใช่ค่ะ
นะครับ
ซึ่งต้องบอกนิดนึงว่านะคะก่อนที่จะวันนี้นำพรีเซนเตอร์สาวสวยเนี่ยน้องน้ำตาลมานะคะ
อา ครับ
น้องน้ำตาลเนี่ยโทรเข้าไปที่ออฟฟิศนะคะหรือว่าที่บริษัทเบลทีโอเพื่อจะสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลหรือว่าตัวช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพผิว
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อ
วันนี้ก็เลยเอามาให้เห็นืทั้งตัวเลยว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้าง
ม ครับ อ๋อ มันมีการปรับเปลี่ยน มีวิวัฒนาการจากสีผิว
ค่ะ
คือไป ลักษณะคือขาวขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ เอาล่ะ ถ้าอย่างนี้ขออนุญาตถามในส่วนของคุณน้ำตาลก่อน ก่อนที่เราจะกลับมาที่คุณรัชยา เพราะว่าจะ คงจะได้ถามในเรื่องของส่วนประกอบด้วยนะ
อืม
ค่ะ
ครับว่าต้องมีอะไรทำให้ผิวพรรณเนี่ยสดใสแล้วก็เปล่งปลั่งขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เองเนี่ยน้องน้ำตาลเองประสบปัญหาเรื่องผิวพรรณยังไงบ้างครับ
ถ้า ถ้าเรื่องปัญหาหนูดำมาก เป็นคนที่ดำ ดำ ดำจริง
แต่ก่อนนี่ดำเหรอครับ?
ๆ ดำมากเลยค่ะ หนูเป็นคนอีสานต่างจังหวัดอยู่แล้ว
อา
ใช่เปล่าคะ
ครับ
พื้นฐานเราอยู่ต่างจังหวัดยังไงเราก็ดำอยู่แล้ว
ครับ
เป็นคนชาวสวนชาวนา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยคือคือเราทำอะไรมาทุกอย่าง
ครับ ครับ
กว่าจะได้มาทุกวันนี้อะ ก็คือหนูก็ต้อง
โอ้โฮ
นี่แหละผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย
อืม
กินก็คือวันละ สอง แคปซูลก่อนนอน
ครับ
อืม ก็คือตัวนี้ช่วยด้านผิวกระจ่างใสได้ดี
ครับ
คือประมาณหนึ่ง
อ๋อ
สัปดาห์
ครับ
สิวหรือที่เรามีจุดด่างดำตรงบนใบหน้าเราหรือผิวเราคล้ำอยู่อะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
คือช่วยกระจ่างใสเพิ่มขึ้นใน
ครับ
หนึ่งสัปดาห์
ครับ อ๋อ
แต่ว่า แต่ว่าคือตัวนี้หนูจะเสริมนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
คือจะเน้นแบบพวกผักผลไม้
อา
หรืออะไรอย่างเงี้ย วิตามินซีเยอะ ๆคือช่วยให้หนูผิวใสขึ้นด้วยอะค่ะ
ครับ อื
ตัวเนี้ย
มครับ แหม พอดูเคล็ดในการดูแลสุขภาพผิวดีอย่างนี้แล้วเนี่ยก็เลยสงสัยว่าตอนที่มีปัญหาเรากลุ้มใจหนักอกหนักใจมากไหมว่า
อืม
ถ้าเราผิวคล้ำขนาดนี้เนี่ยจะมีโอกาสกลับมาได้ขาวอย่างที่เราเห็นในตอนนี้เลย
หนูก็กลุ้มมากค่ะ เพราะหนูอยากเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน
อ
ใช่ เพืราะเราพื้นฐานเราผู้ชาย
ม
ใช่เปล่าคะ
ครับ
แล้วเราอยากแบบเป๊ะเหมือนผู้หญิงบ้าง
ครับ
อะไรเงี้ย เราต้องสรรหาสิ่งตัวไหนมาทดแทน
อ๋อ อา
ให้เราผิวดีขึ้น ขาวขึ้นเหมือนผู้หญิงอะไรเงี้ย
ซึ่งก็มีหลายผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเยอะแยะมากมาย
ใช่มีเยอะมาก ก็ไม่รู้ว่าเราจะเลือกอะไรถูก
ครับ
แต่ว่านี่คือหนูไปเจอตามนิตยสารมา
ทครับ อ๋อ จากสื่อที่มีการประชาสัมพันธ์ด้วยครับ
ใช่ใช่แล้วคือแบบว่าเขาคือจากสื่อนู่นนี่เนี่ย เขาก็
ครับ
เบลทีโอ ตัวเนี้ยผิวขาว ตัวเนี้ยคือกินแล้วเห็นผล
ครับ
ก็เลยแบบ
อืม
อืม ต้องลองดูนะเพราะเราก็อยากขาวด้วยเหมือนกัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนะครับก็เสริมสร้างความเชื่อมั่นด้วย
ใช่ ก็เลยโทรมาถามคอลเซนเตอร์เลยก็คือดูจัดชุดนี้ให้หน่อย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณเป็นทดลองก่อนสักอะไร
ครับ อ๋อ ครับ
สอง ชุด สามชุดแล้วแต่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพอทดลองแล้วเนี่ยผ่านไปสักระยะแค่ไหนครับ รู้สึกว่า
ก็
ผิวเรามันเริ่มเปลี่ยนแล้ว เริ่มรู้สึกได้
ประมาณหนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะน่ะ
เพียงแค่นั้นเองเหรอครับ?
ไม่ คือมันแค่ใส กระจ่างใสขึ้นก่อน
อ๋อ
ก็คือรอยหมองคล้ำหรือผิวพรรณเราจากคล้ำ
ครับ
ๆ ดำ ๆ รู้สึกว่าใสขึ้นนิดหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันแต่ว่าไม่ใช่
ค่อย ๆเปลี่ยนแล้ว อา
แต่ว่าคือภายใน หนึ่ง เดือนรู้สึกว่าขาวขึ้นแล้ว
อ๋อ
อะไรเงี้ย หนึ่งถึงสอง เดือนนะ
ครับ รู้อย่างนี้แล้ว
ใช่
เคล็ดลับดีอย่างนี้ คุณรัชยาครับ อย่างงี้ส่วนประกอบของ เอ่อ เบลลี่ ไวท์ เพอร์เฟค กับในเครือของ เบลล์ธรีโอ ตัวนี้เนี่ย มีส่วนประกอบที่น่าสนใจยังไงบ้างครับ?
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นแอลกลูตาไทโอนนะคะ ซึ่งจากสถาบันแพทย์ผิวหนังนะคะ ยอมรับว่าเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการเอ่อต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อครับ
นะคะซึ่งบางคนเนี่ย อาจจะต้องการปริมาณที่แบบต้องการขาว แต่ว่าฉีดเข้าไปในปริมาณที่มากเกินไป
อืม อ๋ออันตรายด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งซึ่งผลจากการฉีดมากเกินไปอาจจะทำให้เกิดอาการช็อก
ครับ ครับ
ค่ะ บางคนเกิดอาการแพ้ยา ซึ่งส่งผลที่เตตามมานี่หลาย
อ๋อ
หลายเรื่องมากใช่ค่ะแต่ว่าคือสินค้าของ
เสี่ยงมากเลย ครับ
เบลทีโอ นะคะ เบลลี่ไวท์เพอร์เฟค เนี่ยอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ
ครับ
และก็ได้รับมาตรฐานจาก อย.ด้วย
อื
นอกเหนือจากนี้แล้วยังมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ
ม
อย่างสารสกัดจากเปลือกสน
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหน้าที่ในการทำลายอนุมูลอิสระด้วย
อ๋อ ครับ
นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งตัวซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติอย่างตัวมะเขือเทศ
ครับ
ทราบอยู่แล้วว่ามะเขือเทศเนี่ยตั้งแต่โบราณแล้ว
ครับ
นะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะแนะนำให้เราเราทานมะเขือเทศกันอ่าแต่วันนี้ก็คือมาอยู่ในกระปุกนี้เลยกับ
ครับ อา
เบลลี่ไวท์เพอร์เฟค นะคะ
โอ้โฮ ก็ต้องบอกว่า
มะเขือเทศ เมล็ดองุ่น
อืม
ซึ่งมีสารเบต้าแคโรทีนค่อนข้างจะสูง
ครับ
ทำให้ดูแลในเรื่องของผิวให้สุขภาพดียิ่งขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ขาวกระจ่างใส
ครับ
ลดปัญหาพวกรอยหมองคล้ำแล้วก็จุดด่างดำต่างๆอ่า
ครับ อื้อฮือนะครับ เห็นแบบนี้แล้วหลายคนนึกถึงส่วนประกอบแล้วก็อยากจะนึกถึงในเรื่องของความมั่นใจในการบริโภคครับ อยากจะให้คุณรัชยาช่วยแนะนำถึงความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ว่าได้รับการรับรองจากที่ไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือได้รับการเอ่อยอมรับนะคะจากเอ่อ อย.
อย. แล้วนะครับมีตีทะเบียนเรียบ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็มั่นใจด้วย แล้วก็สารสกัดนะคะ มีให้คุณได้เห็นในปริมาณที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับเอ่อผิวของคนไทยด้วย
ครับ อืมครับ
นะคะใครที่อยากจะมีผิวขาวกระจ่างใสอย่างที่